ตำนาน นางนาคีสิริมาวิกา พระราชนัดดาพญาดำแสนสิริจันทานาคราช เกิดในตระกูลกันหาโคตมะ มีพระวรกายสีดำเลื่อม สายพระเนตรสีเหลืองอำพัน พระสิริโฉมงดงาม แต่แววตาแฝงไปด้วยอำนาจและความดุดัน ด้วยความที่กำเนิดมาในวงศาแห่งนักรบ ทำให้นางนาคีสิริมาวิกามีความดุร้ายและวู่วาม จนเป็นภัยต่อพระนางเองในเบื้องหน้า เมื่อค้างพรรษาได้ยี่สิบชันษา ได้อภิเษกกับเจ้าต่างเมือง แต่ความรักก็ไม่ได้สมหวังนัก เมื่อพระนางจับได้ในความสัมพันธ์ของพระสวามีกับนางนาคตนหนึ่ง พระนางได้สังหารนางนาคผู้นั้นทันที เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้พระสวามีทรงกิ้วมาก และได้จับพระนางขังไว้ในคุกเป็นเวลาสิบปีทิพย์ เมื่อพระนางได้อิสรภาพออกจากที่คุมขัง ยังคงรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่ได้สังหารนางนาคผู้นั้น จึงได้ออกจากเมืองและไปจำศีลที่สะดือทะเล อันเป็นที่อยู่ของพระอุปคุตตลอดอายุขัยของพระนาง